cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino E สาม F D S หนึ่งศูนย์ C สี่ Infrared photoelectric switch Sensor Module เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุด้วยแสงอินฟราเรดกันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino E สาม F D S หนึ่งศูนย์ C สี่ Infrared photoelectric switch Sensor Module เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุด้วยแสงอินฟราเรดนะครับ ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่าง จนไปถึงข้อที่สามนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอีกหนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการ เลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino ยู เอ็น โอ อาร์ สาม นะครับ ที่เลือกเป็น Arduino ยู เอ็น โอ จากนั้นนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือว่าปุ่ม Cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จจะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วจะเห็นได้ว่าในหน้าจอ Serial Monitor จะปรากฏข้อความขึ้นมา สิ่งที่ปรากฏขึ้นมามีอะไรบ้าง จะมีค่า val ที่ย่อมาจากค่า value เนาะ จะแสดงอะไร แสดงตัวเลขค่าสัญญาณอนาล็อกนั่นเอง พร้อมกับจะมีข้อความปรากฏขึ้นมาด้วย อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูตรงในส่วนของโค้ดแล้วกันเนาะ ในโค้ดนะครับเรากำหนดเลยว่า ถ้า val หรือว่า value เนี่ยที่มีสถานะเป็นการอ่านค่าสัญญาณอนาล็อกเนาะ หรือว่าเป็น analog read ถ้าค่า val มีค่าต่ำกว่าอ่ะมีค่ามากกว่าอันนี้คือสัญญาณมากกว่าเนาะมีค่ามากกว่าห้าร้อยคือในที่นี้จะเป็น หนึ่งพันยี่สิบสาม คือสูงสุดของค่าสัญญาณของบอร์ด Arduino นะฮะ ถ้าค่า val มีค่ามากกว่า ห้าร้อย ให้ปริ้นข้อความไม่พบวัตถุ และสั่งใช้งาน Digital Write นะส่งสัญญาณดิจิตอลทางขาดิจิตอลนะฮะให้ buzzer มีสถานะเป็น High ตัว buzzer ตัวนี้ทำงานเป็น Active Low นะฮะ ก็คือถ้าเราส่งสัญญาณเป็น Logic ศูนย์ไปเขาจะถึงเขาถึงจะทำงานนะสำหรับ buzzer รุ่นนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ล่ะเดี๋ยวถ้าไม่ใช่ ก็ให้เปลี่ยนจากข้อความไม่พบวัตถุเป็นตรวจพบวัตถุนะฮะแล้วก็สั่งให้ ตรงขาดิจิตอลเนี่ยสั่งเป็น logic ศูนย์เป็น low ก็คือจะทำให้ตัว buzzer ติดขึ้นมานั่นเอง ที่ผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนไม่ได้แสดงให้ดูก่อนเลยนี่เพราะว่าถ้าผมแสดงให้ดูไปด้วยแล้วพูดไปด้วย ผู้ใช้งานจะไม่ได้ยินเสียงนะเนื่องจาก buzzer เสียงค่อนข้างดังเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะฮะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้ายังไงเราจะอาจจะทำการลดเสียง buzzer ลงให้เพื่อไม่ให้ลำโพงของผู้ใช้งานเกิดความเสียหายนะฮะโอเค ทำการเลื่อนวัตถุผ่านไปด้านหน้าของตัว buzz ของตัวเซ็นเซอร์เดี๋ยวจะใช้เป็น เคสโทรศัพท์เนาะ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่วัตถุเลื่อนผ่านหน้าเซ็นเซอร์ในระยะตรวจจับของเขานะ เห็นได้ว่า ค่า value จะลดลงไปต่ำกว่าค่าที่เรากำหนดเอาไว้ ในที่นี้คือห้าร้อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใช้งานท่านไหนที่นำไปใช้งานซื้อไปใช้งานแล้วเนี่ยนะฮะ ค่าสถานะมันอาจจะต่ำกว่านี้อาจจะกลายเป็นศูนย์ไปเลยอะไรก็ได้ผู้ใช้งานก็สามารถปรับลดแก้ไขตรงนี้ได้เนาะหรือว่าจะให้มันค่ามันต่ำกว่าเท่าไหร่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้งานจะไปประยุกต์ใช้ยังไงนะฮะ นี่เป็นโค้ดเบื้องต้นเฉยๆนะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ค่าสถานะคือเกินห้าร้อยไปแล้ว ก็จะปริ้นข้อความไม่พบวัตถุแล้วก็ buzzer ไม่ทำงานแต่ว่าถ้าเลื่อนวัตถุเข้าไป buzzer ก็จะทำงานขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ